สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราเดินทางไปเที่ยววัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สถานีเคหะ
บรรยากาศบนสถานีเคหะ เมืองสมุทรปราการ เมื่อเราลงจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วเดินลงมา ลงมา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 นี่ รถเมล์สายไม่ใช่รถเมล์รถสองแถวสายสามสิบหก จอดรออยู่ตรงนี้เลย ประตูสามทางออก
รถสองแถวจะผ่านหน้าปากซอยทางเข้าวัด และเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์มา ถึงวัดเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆ วิหารสุทธิธรรมรังสี พระธุตังคะเจดีย์ พระเจ้าอโศกมหาราช วัดอโศการามมีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบสาม ไร่ เดิมเรียกว่า นาแม่ขาว เจ้าของที่ดินคือ นางกิมหงและนายสุเมธไกลการ ได้ถวายที่ดินให้สร้างวัด เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นปีที่พระสุทธิธรรมรังสี หรือหลวงพ่อลีธรรมธโร เริ่มก่อสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นภิกษุส่วนมากที่อยู่ตามป่า จะอยู่ในการดูแลของหลวงพ่อลี วัดอโศการาม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญ เป็นศาสนสถานที่มีความงดงามและสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะพระธุตังเจดีย์ เจดีย์สีขาวขนาดใหญ่ เป็นปูชนียสถานประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และมีพุทธศาสนิกชนมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกันมาก
ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
ไหว้พระสวดมนต์ เกจิ ต่างๆ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวารักษา ห้ามส่งเสียงดัง เครื่องโบราณ
ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม
อาจารย์ลีธรรมธโร อาจารย์แหวนสุจินโน หลวงปู่แหวน อาจารย์ฟั่น อาจาโร พระอาจารย์เกจิดังๆหลายท่าน หลวงปู่ชา อาจารย์ชาสุภัทโร พระธาตุ พระอาจารย์เจี๊ยะ จุนโน พระธาตุ อาจารย์บัว ญาณสัมปันโน หลวงตามหาบัว พระธาตุ อาจารย์ขาว อนรโย พระธาตุ เขตสงบห้ามใช้เสียง เราจะเดินสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆ เจ้าปลาน้อย สำรวจพื้นที่ บริเวณรอบๆวัด เดินไปได้อีกไกลเลย บรรยากาศป่าโกงกาง
ภะคะวา อัตตมโนอายสมา โมคคัลลาโนภะคะวะโตภาสิตังอภินันทิ ตังยาวะเทวังสีตัสสะปฏิฆาตายา
บริเวณรอบๆวัด วินมอเตอร์ไซค์จะรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ
เพื่อที่จะนั่งไปหน้าปากซอยค่าโดยสารสิบบาท หรือจะนั่งมอเตอร์ไซค์แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณป้าซิ่ง
ตอนนี้กำลังจะถึงหน้าปากซอยแล้ว นี่หน้าปากซอยก็จะมีตลาด มีวินมอเตอร์ไซค์ มีของขายเยอะแยะเลย
เรานั่งมอเตอร์ไซค์คันนี้มานะคะ บอกป้าขอถ่ายรูปหน่อย ป้ายิ้มใหญ่เลย
ป้ายทางเข้าวัด บริเวณทางเข้ามีวินมอเตอร์ไซค์
จากปากซอยทางเข้าวัด เราจะนั่งรถสองแถวสายสามสิบหกค่าโดยสารสิบบาท ไปลงที่ บี ที เอส สถานีเคหะ เดินทางเข้ากรุงเทพต่อ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม